พัฒนาคนสู่อวกาศ พัฒนาชาติสู่ความยั่งยืน นี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นนิยามของ THEOS สอง ได้เลยนะครับ เพราะว่านอกจากจะทำหน้าที่ในการจัดหาดาวเทียมแล้ว ยังช่วยส่งเสริมและพัฒนาคนและก็ประเทศด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวแคนจะมาเล่าให้ฟังครับ คุณกำลังฟัง SPACEBAR Podcast ที่จะพาคุณหลุดพ้นจากความเคว้งคว้าง ชวนรู้จักและเข้าใจเทคโนโลยีอวกาศให้ลึกกว่าที่เคย กับผมแคนอติรุธกิติพัฒนะ ก่อนหน้านี้แคนได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเตรียมส่ง THEOS สอง ขึ้นไปสู่วงโคจรนะครับ โดยมีทีมวิศวกรชาวไทยจำนวน ยี่สิบสอง คน ที่ได้มีโอกาสนะครับไปเก็บเกี่ยวองค์ความรู้ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้เชี่ยวชาญ และทีมวิศวกร Co-engineering จากทั้งบริษัท Airbus และก็บริษัท Surrey เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าใน episode นี้นะครับแคนจะมาเล่าถึงการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรไทยแบบเจาะลึกมากยิ่งขึ้นครับ นับว่าเป็นก้าวสำคัญมากๆนะครับที่โครงการ THEOS สอง มีเป้าหมายในการเพิ่มศักยภาพของบุคลากรไทยที่ได้ไปเรียนรู้ในต่างประเทศนะครับ มากกว่านั้นก็คือบุคลากรเหล่านั้นยังสามารถกลับมาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับบุคลากรไทยในประเทศครับ เพื่อเป็นการส่งเสริม ecosystem อุตสาหกรรมอวกาศไทยให้มีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นย้อนกลับไปต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ทีมวิศวกรไทยก็ได้เดินทางไปทำงานที่ประเทศสหราชอาณาจักรครับ แล้วก็ได้มีส่วนในการออกแบบและพัฒนาองค์ประกอบสำคัญของดาวเทียมขนาดเล็ก ซึ่งก็คือ THEOS สอง เอ ซึ่งเวลานั้นก็ได้ผ่านขั้นตอนการออกแบบเบื้องต้นที่สำคัญมาแล้วนะครับ ก็อย่างเช่นการออกแบบเบื้องต้นและการออกแบบรายละเอียด ต่อมาครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าเกิดเราจำกันได้ ทั่วโลกเราเจอกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ และที่สหราชอาณาจักรเนี่ยก็เจอผู้ติดเชื้อค่อนข้างเยอะ นี่จึงเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งในการทำงานณตอนนั้น และในช่วงนั้นเองครับ เป็นช่วงที่ต้องติดตั้งอุปกรณ์สำคัญมากๆของดาวเทียมตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ให้พลังงานกับดาวเทียม โดยทีมวิศวกรไทยทั้งหมดครับ ก็ได้ทุ่มเทแล้วก็พยายามติดตั้งอุปกรณ์ชิ้นนี้จนสำเร็จนั่นเอง และก็สามารถเชื่อมต่อดาวเทียมครับกับระบบตรวจสอบสถานะ ซึ่งเปรียบเสมือนระบบการควบคุมดาวเทียมจากภาคพื้นดินได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองครับ นอกจากนี้ครับในระหว่างการผลิตและประกอบดาวเทียมทางบริษัทเซเร่นั้นได้มอบหมายให้ทีมวิศวกรไทยออกแบบและพัฒนา payload เองทั้งหมดนะครับตั้งแต่การเขียนแบบร่างครับออกแบบพัฒนาและประกอบรวมถึงทดสอบเข้ากับตัวดาวเทียม วัตถุประสงค์ของการออกแบบและพัฒนา payload นี้นะครับเน้นการเรียนรู้ผ่าน Project Based Learning และจำลอง payload ให้เหมือนดาวเทียมหนึ่งดวงครับที่สามารถถ่ายภาพได้ ซึ่งเมื่อดำเนินการสำเร็จนะครับ payload นี้จะสามารถประยุกต์ให้เป็น Based Learning สำหรับนักเรียนและก็นักศึกษาได้ด้วยครับ หลังจากที่ทีมวิศวกรไทยเดินทางกลับมาประเทศไทยนะครับ แผนงานแรกก็คือการจัดกิจกรรมที่มีชื่อว่า Know How Transfer and Training ครับ คือการถ่ายทอดองค์ความรู้ และก็ประสบการณ์ที่ได้รับจากผู้เชี่ยวชาญ ให้กับทีมวิศวกรไทยรุ่นต่อไป โดยจะมีความหลากหลายนะครับ ทั้งรูปแบบของคอร์สเรียนนะครับ การเวิร์กช็อป รวมถึงการลงมือปฏิบัติจริงร่วมกันในโครงการสร้างแบบจำลองดาวเทียม เพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ตรงครับ โดยมุ่งต่อยอดพัฒนาบุคลากรที่ไม่จำกัดแต่ในองค์กรเท่านั้นนะครับ แต่ยังส่งต่อไปถึงกลุ่มคนที่มีความสนใจด้านเทคโนโลยีอวกาศ เด็กและก็เยาวชนได้อีกด้วยครับ และติดตามรายการ SPACEBAR ได้ใหม่นะครับ ทางสื่อออนไลน์ของทาง GISTDA ครับ เราจะเจอกันทุกสัปดาห์ที่ หนึ่ง และสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ แคนลาไปก่อน สวัสดีครับ